สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีควบคุมการใช้จ่ายแบบที่ไม่ทำให้คุณเครียด ไม่ต้องทรมานตัวเอง แต่ยังคุมเงินได้ คุณเคยรู้สึกเครียดทุกครั้งที่ดูยอดเงินในบัญชีไหม หรือรู้สึกผิดทุกครั้งที่ซื้อของให้ตัวเอง วันนี้เราจะเปลี่ยนความคิดนี้ ปัญหาใหญ่ที่สุดของการควบคุมการใช้จ่าย คือคนส่วนใหญ่คิดว่ามันต้องเข้มงวด ต้องงดทุกอย่าง ต้องทนทุกข์ แต่ความจริงคือ ยิ่งเข้มงวดมากเท่าไหร่ ยิ่งอยู่ไม่ได้นานเท่านั้น มันเหมือนการลดน้ำหนัก ถ้าคุณอดอาหารหนักเกินไป สัปดาห์แรกอาจจะทนได้ แต่ไม่ถึงเดือน คุณก็ยอมแพ้ กินชดเชยกลับมาหนักกว่าเดิม การควบคุมการใช้จ่ายที่ยั่งยืนต้องเป็นแบบที่คุณทำได้ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ชั่วคราว หลักการแรก ยอมรับว่าคุณเป็นมนุษย์ คุณมีความต้องการ คุณต้องการความสุข และนั่นไม่ใช่เรื่องผิด ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การใช้เงิน แต่อยู่ที่การใช้เงินโดยไร้สติ การใช้เงินกับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขจริง ๆ ผมมีลูกค้าคนหนึ่ง เธอพยายามงดซื้อกาแฟ งดกินข้าวนอก งดทุกอย่าง ผลคือ เธอเครียด หนัก อารมณ์แย่ และในที่สุดก็ระเบิด ใช้เงินจ่ายช้อปปิ้งไปครั้งเดียว หมื่นห้าพัน บาท นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณกดความต้องการของตัวเองมากเกินไป วิธีที่ถูกคือ ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ ควบคุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่าย แต่ปล่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองมีเสรีภาพ เทคนิคที่ หนึ่ง Budget แบบมีความยืดหยุ่น แทนที่จะกำหนดว่าอาหารต้องไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ให้กำหนดเป็นช่วง สามพัน ถึง สี่พัน บาท วันไหนที่คุณอยากกินอาหารดีๆ คุณก็ทำได้โดยไม่รู้สึกผิด เพราะมันอยู่ในช่วงที่คุณวางแผนไว้ เทคนิคที่ สอง กฎ No Guilt Spending ตั้งเงินไว้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เป็นเงินที่คุณสามารถใช้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าคุณได้เงินเดือน สามหมื่น บาท ตั้งไว้ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย บาท เป็นเงินสนุก ใช้ซื้ออะไรก็ได้ ที่ทำให้คุณมีความสุข ที่สำคัญคือ เงินส่วนนี้ต้องแยกออกมาเลยนะครับ อย่าไปปนกับเงินออมหรือเงินจ่ายบิล เทคนิคที่ สาม Automate everything ให้ธนาคารทำงานแทนคุณ ตั้งให้หักเงินอัตโนมัติ เงินออม เงินลงทุน เงินจ่ายบิล ทุกอย่างเมื่อระบบทำงานเอง คุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องต่อสู้กับตัวเอง ไม่ต้องใช้พลังใจ เทคนิคที่ สี่ หลักการ spend on what you love cut ruthlessly on what you don't ใช้เงินกับสิ่งที่คุณรักอย่างเต็มที่ แต่ตัดสิ่งที่คุณไม่แคร์อย่างไร้ปราณี บางคนจ่ายค่า Netflix แต่ไม่ได้ดู จ่ายค่ายิมแต่ไม่ได้ไป จ่ายค่าแอปที่ไม่ได้ใช้ ตัดสิ่งเหล่านี้ออกไป แล้วเอาเงินไปใช้กับสิ่งที่คุณรักจริง ๆ เทคนิคที่ ห้า ระบบ Guilt Free Treats ให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่ทำตามแผนได้ ถ้าคุณควบคุมการใช้จ่ายได้ตามเป้าหมาย หนึ่ง เดือน ให้รางวัลตัวเอง ไปกินร้านที่ชอบ ซื้อของที่อยากได้ ดูหนัง ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข การให้รางวัลตัวเองจะทำให้การควบคุมการใช้จ่าย ไม่ใช่การทรมาน แต่เป็นเกมที่สนุก เทคนิคที่ หก Weekly Money Date นัดตัวเองสัปดาห์ละครั้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ดูว่าการเงินเป็นอย่างไร ไม่ต้องนานมาก แค่ดูว่าสัปดาห์นี้ใช้เงินไปเท่าไหร่ ใช้ถูกทางไหม มีอะไรต้องปรับไหม การทำแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกควบคุมได้ แต่ไม่ต้องคอยกังวลทุกวัน เทคนิคที่ เจ็ด หลัก enough is enough รู้ว่าเท่าไหร่คือพอ คุณไม่จำเป็นต้องรวยที่สุดในโลก คุณแค่ต้องมีเงินพอที่จะใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากได้ บางคนอยากกินอาหารดีๆวันละมื้อ ก็ตั้งเป้าให้มีเงินพอทำ ไม่ต้องมีเงินล้านทุกเดือน บางคนอยากเที่ยวปีละครั้ง ก็วางแผนให้มีเงินพอไปเที่ยว ไม่ต้องเที่ยวหรูทุกเดือน เมื่อคุณรู้ว่าเท่าไหร่คือพอ คุณจะไม่รู้สึกกดดันที่ต้องมีเงินเยอะ สิ่งสำคัญที่สุดของการควบคุมการใช้จ่ายแบบไม่เครียดคือ Mindset เปลี่ยนความคิดจาก งบประมาณคือข้อจำกัด เป็น งบประมาณคือแผนที่สู่เป้าหมาย งบประมาณไม่ได้มาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ แต่มันมาบอกว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร เมื่อคุณมองแบบนี้ การควบคุมการใช้จ่ายจะไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ผมมีลูกค้าอีกคนหนึ่ง เขาเปลี่ยนจากคนที่เครียดทุกครั้งที่ดูบัญชีธนาคาร เป็นคนที่ตื่นเต้นที่จะวางแผนการเงิน อะไรเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยน mindset เขาเริ่มมองว่าการวางแผนการเงิน เป็นการดูแลตัวเอง ไม่ใช่การลงโทษตัวเอง ตอนนี้คุณมีเครื่องมือครบแล้ว เจ็ด เทคนิคการควบคุมการใช้จ่ายแบบไม่เครียด จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแค่ต้องดีกว่าเมื่อวาน ถ้าเดือนนี้คุณควบคุมได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่าย เดือนหน้าพยายามทำ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็เพียงพอแล้ว ความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอ ดีกว่าการพยายามทำให้สมบูรณ์แบบแล้วล้มเหลว เริ่มต้นวันนี้เลย เลือกเทคนิคหนึ่งเทคนิค แค่หนึ่งเทคนิค ลองทำดู อาจจะเป็นการตั้งเงิน No Guilt Spending หรืออาจจะเป็นการตั้งระบบอัตโนมัติ หรืออาจจะเป็นการให้รางวัลตัวเอง แค่เริ่มต้น คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง และถ้าคุณอยากรู้เทคนิคการเงินที่ใช้ได้จริงมากกว่านี้ อย่าลืมกดติดตาม เพราะในตอนหน้า ผมจะมาเล่าเรื่อง เจ็ด สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังล้มละลายโดยไม่รู้ตัว คุณจะได้เรียนรู้ว่าสัญญาณเตือนภัยทางการเงินมีอะไรบ้าง และจะแก้ไขอย่างไรก่อนที่สายเกินไป จำไว้นะครับ การควบคุมการใช้จ่ายไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่เป็นการดูแลตัวเอง เป็นการสร้างชีวิตที่คุณอยากได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ